วิถีจันทรางั้นเหรอ วิถีจันทราถึงจะเป็นพลังวิญญาณสายหยิน พลังไม่แรงเท่าพลังหยาง แต่ถ้าใช้อย่างถูกวิธี ประสิทธิภาพไม่แพ้ใครเลย ถ้านางถือครองวิถีจันทรา เวลาเข้าสู่ตอนคืนพระจันทร์ พลังจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก เจ้าไม่ต้องทำเยี่ยงนี้ ใส่เสื้อผ้ากลับไปเถิด เอ๊ะ ทำไมล่ะ หรือว่าเป็นเพราะข้ายังสวยไม่พองั้นหรือ เจ้านะสวยก็จริง แต่น่าเสียดาย ข้าไม่ได้สนใจเจ้า อีกอย่าง เจ้านะไม่ใช่มนุษย์ด้วย ใช่ไหม อยากจะพา เอ๊ะ เอ๋ท่าน ท่านรู้ได้เยี่ยงไร อะไรนะ ความลับแตกแล้วเหรอ ท่านเลยคิดจะฆ่าปิดปากข้างั้นสินะ จะใจเย็นๆก่อนสิ ข้าขออภัย เป็นข้าที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เอง ท่านผู้นำพูดถูก ข้าไม่ใช่มนุษย์ หากแต่เป็นหนึ่งในเผ่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหาง จิ้งจอกสวรรค์เก้าหางงั้นเหรอ หากท่านไม่เชื่อ ข้าพิสูจน์ให้ดูได้ แต่ข้าจำเป็นต้องขอให้ท่านช่วยปิดบังพลังของข้า เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ข้าถูกจับได้ และไม่ก่อเรื่องยุ่งยากที่จะตามมา ว้าว สมแล้วที่เป็นพวกปีศาจจิ้งจอก พูดให้ชัดก็คือเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ แล้วแตกต่างกันตรงไหนงั้นหรือ ปีศาจจิ้งจอกคือชื่อเรียกรวมของเผ่าจิ้งจอกในเผ่าปีศาจทั้งหมด ส่วนเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ไร้เทียมทานของข้าถือเป็นสายเลือดที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกมัน น่าเสียดายที่พวกข้าเองก็เป็นหนึ่งในเผ่าที่ถูกทอดทิ้งเช่นกัน เผ่าที่ถูกทอดทิ้งงั้นหรือ ขออภัย ตอนนี้ข้ายังไม่อาจเปิดเผยรายละเอียดได้ ไม่เป็นไร ดูจากสภาพของเจ้า ต่อให้กำลังเดือดร้อนก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ หากในภายหน้าเจ้าคิดหาทางที่ดีกว่านี้ได้ เช่นนั้น ข้าจะไม่รบกวนท่านแล้ว เผ่าจิ้งจอกสวรรค์ไร้เทียมทานเหรอ ชวนให้ข้านึกถึงใครบางคน ฟังดูสมเหตุสมผลดี ณที่ลาน โห คนเยอะมากๆเลย แท่นบูชาโกลาหลนี้ถูกสร้างขึ้นโดยผู้ทรงพลังหลายตนจากแดนเทพ และมีขนาดใหญ่ พอจะรองรับผู้คนได้นับล้าน ยิ่งไปกว่านั้นการชุมนุมแห่งความโกลาหลจะจัดขึ้นเพียงครั้งเดียวในรอบพันปี ย่อมเป็นธรรมดาที่จะมีผู้คนมากมายมารวมตัวกัน ข้าหวังว่าบุตรศักดิ์สิทธิ์จะปรากฏตัวเสียที จะได้ไม่เสียเวลาของข้าไปมากกว่านี้ ไม่ต้องกังวล รู้จักนิสัยของเขาดี เขาน่าจะมาแน่นอน ท่านผู้นำเพิ่งมาถึงที่นี่ คงยังไม่คุ้นเคยกับแดนสวรรค์ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมจะได้หรือไม่ ตามจริงแล้วด้วยพลังของท่านผู้นำ คนส่วนใหญ่ในแดนสวรรค์ยังไม่อาจทำให้ท่านต้องกังวล สิ่งที่ท่านควรระวังจริงๆ มีเพียงสาม สามขุมอำนาจใหญ่บนผิวหน้าเท่านั้น ราชวงศ์ที่ทรงอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ คือราชวงศ์เทพอูจี้ และศาลาเทียนเป่าแห่งสวรรค์ โอหังที่สุดในบรรดาทั้งหมดตำหนักสวรรค์ลวงเทพ ตำหนักสวรรค์ลวงเทพงั้นเหรอ <laughs> ท่านผู้นำอย่าได้ประมาทสามขุมอำนาจใหญ่นี้เชียว ราชวงศ์เทพอูจีว่ากันว่า พวกเขากล้าขนานนามตนเองว่าเป็นราชวงศ์เทพ เพราะมีเทพแท้จริงคอยหนุนหลังอยู่ เทพแท้จริงงั้นหรือ ถูกต้องแล้ว ว่ากันว่าทุกๆหมื่นปีจะมีเทพแท้จริงองค์หนึ่งเสด็จลงมายังแดน ราชวงศ์เทพอูจีดำรงอยู่มาแล้ว อย่างน้อยก็นับแสนปีนับตั้งแต่ก่อตั้ง อย่างนั้นแปลว่ามีผู้เชี่ยวชาญระดับแดนเทพอยู่เป็นสิบๆคนเลยสิ ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า แค่เมืองจักรพรรดิแห่งความโกลาหลในแดนสวรรค์นี้จะยิ่งใหญ่ตระการตาถึงเพียงนี้ ถูกต้อง นอกจากเผ่ามนุษย์แล้วยังมีแดนปีศาจนิรันดร์ห้วงอเวจีปีศาจไร้สิ้นสุด และทะเลลึกลับที่ไม่อาจหยั่งรู้ หากท่านเคยออกผจญภัยในแดนสวรรค์มาก่อน ชื่อเสียงของท่านคงเลื่องลือไปนานแล้ว เฮ้ย ดูนั่นสิ พวกเขามาแล้ว ขุมอำนาจใหญ่ทั้งสาม มาแล้ว สมแล้วกับสมแล้วที่เป็นจักรพรรดิองค์ที่สิบห้าแห่งราชวงศ์เทพอูจี จักรพรรดิอูจีเคยขี่มังกรแท้จริง จักรพรรดิอูจีงั้นหรือ ถูกต้องแล้วว่ากันว่าเขาเป็นจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาจักรพรรดิทั้งหมดของราชวงศ์เทพอูจี เขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าจักรพรรดิเก้าดาวอีกงั้นหรือ อาจถึงขั้นก้าวเข้าสู่ขอบเขตกึ่งเทพแล้วก็เป็นได้ ไม่รู้ว่าระหว่างเขากับเมียจ๋าของข้าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน นี่เวลาผ่านมานานเหลือเกินข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกินเมียจ๋า ฮัชิว โอ้ยข้าเป็นหวัดหรือนี่ ถัดจากนั้นคือบรรพชนใหญ่หวังเทียนแห่งศาลาเทียนเป่า และก็จักรพรรดิเทพว่างเปล่าแห่งตำหนักเทพว่างเปล่า อ๋อ คนคุ้นเคยเก่านี่เอง ด้วยเหตุบางประการประมุขแห่งศาลาเทียนเป่าสวรรค์จึงไม่ได้มาครั้งนี้ ยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนว่าตำหนักเทพว่างเปล่าจะจะได้ไปร่วงเกินใครบางคนเข้าช่วงนี้จึงไม่ค่อยสงบสุขยิ่งนัก อึกโอเออนั่นนั่นมัน นั่นนั่นนั่นมัน จักรพรรดิเทพว่างเปล่ามีเรื่องอันใดงั้นหรือ เอออ๋อเออไม่ไม่มีอะไร อ๋อนี่คือการชุมนุมครั้งใหญ่ผู้ที่มาจากแดนวิญญาณสวรรค์ย่อมไม่ปรากฏตัวที่นี่แน่นอนแต่ว่า สหายเต่าทั้งหลายลงไปกันเถอะ โอเค เทศกาลได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว เฮ้ย ก็แค่งานพวกสำนักนิกายต่างๆมาโอ้อวดกันเป็นชั่วโมงน่าเบื่อชะมัด ท่านผู้นำอดทนอีกหน่อยเดี๋ยวก็ไปช่วงถัดไปแล้วรับรองว่าท่านต้องชอบแน่นอน ต่อไปคืออะไรงั้นหรือ ต่อไปก็คืองานรวมสมบัติหมายถึงทุกคนเอาของมีค่าที่ตัวเองหวงที่สุดออกมาแลกเปลี่ยนกันหรือก็แค่เพื่อเรียกความสนใจก็เท่านั้น โห แบบนี้นี่เองฟังแล้วดูน่าสนใจยิ่งนัก งั้นเราควรกวาดของพวกนี้ไปให้หมดทีเดียวเลยดีไหมนะ โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องนี้ใครที่รับชมเรื่องนี้อยู่ใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างสำหรับมังงะเรื่องนี้ก็ต่อให้หนึ่งร้อยสิบสามกันอีกเช่นเคยเลยนั่นเองนะครับตอนแรกผมว่าจะทำเรื่องยายมังกรแต่ว่ายายมังกรยังไม่มานะก็เอาเรื่องจักรพรรดินีไปก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับก็ตอนนี้เหมือนว่าพระเอกเราจะได้มาที่งานชุมนุม การเทศกาลของอ่าเมืองนี้แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะจักรพรรดิสามองค์ที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังปกครองที่นี่อยู่นะก็หนึ่งในนั้นก็จะรู้จักพระเอกนะเนี่ย <laughs> เหมือนจะเคยเจอกันหรือเปล่านะ คุ้นๆนะคุ้นๆนะเห็นแล้วตกใจเลยนะ ก็นะคนเก่าเอกก็แหละเออคนรู้จักแหละเออ เอาละก็ สำหรับมังงะเรื่องนี้ใครชอบเรื่องนี้ใครที่ตามเรื่องนี้อยู่ก็กดไลค์ผมเยอะๆด้วยชอบมากๆอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับผมไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาเจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ